วันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox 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 วันนี้เกมอะไร วันนี้เกมอะไร เกมเก้าอี้ดนตรีนั่นเองจ้า มาเราจะได้เล่นแล้วตาเราแล้วตาเราแล้ว เราจะไม่เล่นโดยใช้อาวุธใดๆทั้งสิ้น เราจะไปตัวเปล่าเล่าเปื่อย มือเปล่า ปะ เย่ ลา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 จัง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 เฮ้ยเฮ้ยปึ๊บจุ๊บปึ๊บจุ๊บปึ๊บปึ๊บจุ๊บปึ๊บ แล้วคือตัวเราอ้าวไปแล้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 วเก้าอี้ ได้ดังแล้วได้ดังแล้วได้ดังแล้ว เก้าอี้เล็กจังวะเก้าอี้เล็กจัง ฮ่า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 ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ได้เก้าอี้แล้ว ปะ ดีนะรอบเมื่อกี้ไม่ลื่นกล้วย ฝั่งตรงข้ามมันร้ายนักนะ เย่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 อุ้ยมีคนยิงเก้าอี้ด้วยอ่ะไปเร็ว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 เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ โอ้ยมันง่ายซะเหลือเกินรอบนี้ชิวๆว้าย ไปให้หมดเลย <laughs> ชักดิ้นชักงออุ้ยทำไมพี่คนนั้นตัวใหญ่จังอ่ะ ลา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 มือเปล่าเล่าเปลือย พี่ถือปืนเมื่อยไหมจ๊ะโอ้ไม่เมื่อยหรอกครับ ผมจะยิงคุณนั่นแหละ <laughs> ไปเร็ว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 วิ่ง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 ได้นั่งแล้วได้นั่งแล้ว <laughs> มาเอ้า มาอยู่ตรงนี้กัน3 4 5 คนตรงนี้นะโอเคปะเราจับมือกันไปพร้อมกันจ้ะเพื่อน ลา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 ไปเร็ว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 เก้าอี้นั้นไม่ได้แล้วเก้าอี้ส้มเก้าอี้ส้มได้แล้ว โอ้โห ปัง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 ไปไป รอบนี้เก้าอี้ตัวเล็กจังเลย เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย ว้าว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 ลาลาอุ้ยเพื่อนข้างๆหายไปไหนกันหมดแล้วไปเร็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 ววิ่ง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  แย่ อุ้ยไปอยู่ตรงนั้นกันหมดเลย โอ้ยตายซะ มารอบต่อไป นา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 เย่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 ไปไปไปเร็ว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 อ้าย เก้าอี้ต่อหน้าฉันเก้าอี้ต่อหน้าฉันเอ้า <laughs> อะไรเนี่ย <laughs> ทิ้งกล้วยตรงนี้ได้ไง มาแล้วเหลือผู้เล่น6 คนแล้วค่ะรอบนี้ ลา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  ในขณะที่เล่นก็จะมีคนดูประมาณ100 คนวิ่งดูเรากันอยู่ไปแล้วไปแล้วเก้าอี้เขียวเก้าอี้เขียว <laughs> นั่งคนเดียวสบายใจ โอ้โห รอบต่อไปรอบต่อไปเหลือเก้าอี้สองตัว มันเหลือเก้าอี้สองตัว กี่คนเนี่ย1 2 4 คนเก้าอี้สองตัวต้องอ้าวไปเร็วไปเร็ววิ่งวิ่งจะมีใครยิงฉันย่าเฮ้ยได้ด้วยเอ้าพี่เบิ้ม พี่เบิ้มตายไปเลย
เฮ้ย มีคนเชียร์ฉันด้วย
มาเหลือเก้าอี้ตัวเดียวแข่งหาผู้ชนะแข่งหาผู้ชนะรอบนี้ มีสมาธิมีสมาธิตั้งมั่นตั้งมั่นก่อนเพราะว่ามีเก้าอี้อยู่ตัวเดียวแล้วมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วฝั่งนู้นฝั่งนู้นมันเร็วฝั่งอ้าวเย้ เย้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  วู้วู้วู้ชนะชนะชนะตัวนีออน639ชนะครับผมเย้ว้าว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 ดีใจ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 